เห็นไหมครับนี่ บ่าวเซมเอา แหนครับผมแหนแดงนะครับ ลดต้นทุนในการ ที่เราจะซื้ออาหารปลานะครับ นี่เห็นไหมครับปลาขึ้นมากินเต็มเลยครับ เห็นไหมครับ หลังจากที่บ่าวเซมได้ทำการเอาแหนแดงขึ้นมาจากบ่อนะครับ บ่าวเซมก็ตักขึ้นมานะครับ ผมแล้วก็เอาให้ปลานะครับปลากินดีมากครับผม แล้วก็มีประโยชน์ใน ปลาด้วยนะครับปลานี่ชอบมากเลยนะครับ มีประโยชน์นะครับ เพราะว่าปลาเรามันเป็นปลากินพืชอยู่แล้วนะครับ นี่วิธีการในการที่เราจะลดต้นทุนเนาะ ลดต้นทุนในการซื้อหัวอาหาร ลดต้นทุนในการที่เราจะเอาเงินของเราเนี่ยไปซื้อนะครับ ก็จะสามารถที่จะทำให้เรา ประหยัดไปได้อีกนะครับ บ่าวเซมบ้านสวนสวัสดีครับ พี่น้องครับ มื้อนี้บ่าวเซมกับสิพาพี่น้องมาเขาสวนชมสวนคือเก่าครับผม บ่าวเซมกับปลูกของ ริมขอบสระเนาะครับเนาะ ก็เริ่มสิได้ผลผลิตแน่แล้วครับ
เติมน้ำให้แหนแดงพี่น้อง น้ำมันได้ลด ต้องเติมอยู่บ่อยๆครับอาทิตย์ละครั้งครับพี่น้องครับ ก็พอได้เอาไปเป็นอาหารให้ปลาครับผม ก็ดีอยู่ครับลดต้นทุนในการซื้อหัวอาหารแน่ครับ แหนแดงเฮานี่ครับเพราะว่าปลาเฮามันกินพืชอยู่แล้วนะครับพี่น้องครับ ก็ดีอยู่ครับพี่น้องเลี้ยงแหนแดงไว้ก็เฮ็ดให้ปลาเฮานี่ได้รับประทานอาหารที่ ดีครับมันมีสารอาหารที่ดีในตัวของแหนแดงครับผม เลี้ยงไว้เด้อพี่น้องครับผู้ใดที่ เลี้ยงปลานี่ก็เลี้ยงไว้แน่จักน้อยครับเพราะได้ให้มันเป็นอาหารเลี้ยงไก่ก็ได้ครับไก่ก็กินเงื่อนครับพี่น้อง ให้ไก่สิครับให้ไก่ให้เป็ดนี่ดีหลายครับพี่น้องแหนแดงนี่ครับ
เลี้ยงแหนแดงไว้ก็ประหยัดต้นทุนในการซื้อหัวอาหารดีนะครับ
พอเฮาเติมน้ำเสร็จแล้ว เฮาก็เอาขี้งัวพี่น้องครับ ขี้งัวขี้ควายนี่แหละ มาเติมให้จักหน่อยครับพี่น้อง มาเติมประมาณสักครึ่งถังน้อยๆ ใส่ประมาณสัก 2 อาทิตย์ครั้งหนึ่งพี่น้องครับ ถ้าใส่หลายเดี๋ยวมันสิเค็ม เดี๋ยวมันสิตายพี่น้องครับ ใส่ประมาณส่ำนี้แหละพอดี เฮาก็ค่อยมาเติมน้ำ เพราะว่าบ่อของบ่าวเซมนี่ มันถุงมันรั่วครับ บ่ได้เปลี่ยนใหม่ ก็เลยเอาไปจั่งซี้ซะก่อน จั่งค่อยเปลี่ยนใหม่ครับพี่น้อง นี่ก็พอได้ให้ปลาครับ เลี้ยงไว้เนาะ นี่พี่น้องครับ บ่าวเซมมีสองสระเนาะ เอาให้สระนั่นหลังบ้าน แล้วก็เอามาให้สระอยู่หน้าบ้านอีก นี่พี่น้องครับ ก็พอให้ปลาได้กินครับผม เลี้ยงไว้ก็ลดต้นทุนในการซื้อหัวอาหารอย่างดีแหละครับพี่น้องครับ นี่ ให้อาหารปลาแล้วก็หดผักต่อพี่น้อง นี่แหละครับ ชีวิตคนสวนเนาะ อยู่บ้านอยู่สวนก็ปลูกผักไว้จะอยู่จะกินเฮาครับพี่น้องครับ ปลูกอันนั้นแน่ ปลูกนี่แน่ ปลูกไปครับพี่น้อง ว่างๆก็อยู่บ้านซื่อๆก็บ่มีเวียกเฮ็ดก็ปลูกผักไว้แต่อยู่แต่กินเฮานี่แหละครับ เดี๋ยวกินก็พอได้ขายครับพี่น้อง นี่ก็พอดีช่วงนี้ฝนตกน้ำหลายก็ตักเอาง่ายๆโลดพี่น้องนี่ หดง่ายๆเลยครับพี่น้องครับ นี่การใช้ชีวิตแบบพอเพียงเนาะ ของบ่าวเซมก็ส่ำนี้ก็พออยู่พอกินครับพี่น้องครับ ได้อยู่ได้กินตามภาษาชีวิตคนบ้านนอกเฮา อยู่บ้านอยู่สวนไป สร้างไว้เฮ็ดไว้ครับพี่น้อง
จ้ะพี่น้อง บักแพ้วก็กำลังงามเลยพี่น้องครับพุ่น บักแพ้ว เห็นบ่ ปลูกถิ่มไว้พี่น้องครับ มันก็ได้เก็บไปกินไปอยู่ เก็บไปขายสิล่ะพี่น้อง เห็นบ่ สามารถที่จะเอาไปปลูก ปลูกไว้ได้ ปลูกไว้แล้วก็ปลูกครั้งเดียวเท่านั้นล่ะพี่น้อง ว่าแต่เฮาดูแลมันครับพี่น้องครับ ดูแลมันก็ เฮาตัดครั้งหนึ่งครั้งสองมันก็ป่งขึ้นมาให้เฮาอีกแล้ว น้อง ปลูกง่ายครับผู้นี้ นี่ บ่าวเซมก็เก็บพริกไว้นำ นี่ครับพี่น้อง เก็บพริกเก็บบักเขือให้ภรรยาเพิ่น นี่ มันเอาไปตื่มๆ กันเฮ็ดแกงเฮ็ดหยังขาย ก็พอได้เงินมาครับพี่น้องครับ นี่ละชีวิตดำรงเนาะ ดำรงชีวิตในการที่เฮายืนหยัดแบบพอเพียง อันนี้ลูกท้อเด้พี่น้องนี่ ต้นลูกท้อนี่พี่น้องครับ นี่ ต้นลูกท้อ นี่ เฮาปลูกต้นลูกท้อไว้ แต่ว่าเฮาบ่ท้อเด้พี่น้อง <laughs> นี่ครับนี่ กำลังใหญ่ครับพี่น้องครับ นี่ นี่ครับพี่น้อง เห็นบ่ บ่าวเซมก็มาปลูก ยายๆ เมล็ดมันไว้ เห็นบ่ครับ หน้าบ้าน สามารถที่จะตัดไปขายได้ล่ะพี่น้อง เห็นบ่ ไอ้ใบกะเพราเนาะ เห็นบ่ครับพี่ อย่างงามครับพี่น้องครับนี่ เห็นบ่ อย่างงามเลย บ่ว่าจะเป็นกะเพรา บ่ว่าจะเป็นไอ้โหระพาพี่น้องครับนี่ โหระพาก็งามงามพี่น้องครับ เห็นบ่ ปลูกไว้หน้าบ้านเนี่ย เห็นบ่ครับ ปลูกรวมกับพวกดอกไม้เลย เห็นบ่ครับ เอาแค่เมล็ดมันโรยๆ ถิ่มไว้ก็เกิดแล้ว นี่ เฮาก็สามารถที่จะเอาไปเฮ็ดอยู่เฮ็ดกินเฮาได้ เหลือกินเฮาก็สามารถที่จะเอาไปขายได้ เพราะว่าไอ้ภรรยาบ่าวเซมเพิ่นขายของอยู่แล้วเนาะ บ่าวเซมก็เก็บให้เพิ่นเอาไปขายจังซี้ครับพี่น้องครับ ขายผักขายกับข้าวอยู่แล้วเนาะ นี่เห็นบ่ครับ ปลูกไว้หน้าบ้านเฮาก็มีประโยชน์เด้พี่น้องครับนี่ เห็นบ่ครับ
ตอนเช้าก็ชงกาแฟฮ้อนๆ เนาะพี่น้อง นั่งจิบกาแฟ ชมบรรยากาศบ้านสวน ชมของเจ้าของที่ปลูกพี่น้องครับ นั่งจิบกาแฟฮ้อนๆ ที่เจ้าของชงเอง ได้บรรยากาศขนาดเลยพี่น้องครับ อยู่บ้านสวนของบ่าวเซม ชีวิตพอเพียง ชีวิตแบบบ่ต้องได้ไปเดือดร้อน บ่ต้องได้ไปดิ้นรนอีหยังมากมายพี่น้อง บ่รีบเร่งไปเฮ็ดการเฮ็ดงานอีหยัง อยู่แต่สวน อยู่แต่บ้าน อยากไปเที่ยวไสก็พาภรรยาไปครับ ภรรยาอยากไปไสเฮาก็พาไป เนี่ยชีวิตบ้านๆของบ่าวเซมครับพี่น้อง อยู่ให้แบบพอเพียง อยู่ให้พอมีพอกิน พอใช้พี่น้องครับ นี่แหละครับพี่น้องครับ ชีวิตวิถีของคนบ้านๆเนาะ เรียบง่าย บ่ต้องไปวุ่นวาย อยู่บ้านอยู่สวนก็เฮ็ดแต่สวน เฮ็ดของในบ้านในสวนเฮา ใช้ชีวิตให้มันมีคุณค่าในทางการที่เฮาอยากจะอยู่ครับพี่น้องครับ อยากเฮ็ดหยังก็เฮ็ด อยากปลูกหยังก็ปลูกพี่น้อง เกษตรพึ่งพาตัวเอง เกษตรพอเพียง ทฤษฎีของพระบาทสมเด็จพระพุทธเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 9 เฮาได้สั่งสอนไว้ บ่าวเซมก็เอามาปฏิบัติตามแนวทางของการอยู่แบบพอเพียงครับพี่น้องครับ สุดท้ายนี้บ่าวเซมก็สิกราบขอบคุณพี่น้องที่เข้ามารับชม ฝากกดไลค์กดติดตาม เป็นกำลังใจให้กับบ่าวเซมได้ทำคลิปบ้านสวนหลังน้อยๆต่อไปแหน่เด้อครับ ฝากขอบคุณหลายๆสำหรับผู้ที่มารับชม ผู้ที่กดไลค์กดแชร์กดซับสไครบ์เนาะพี่น้องเนาะ ไว้พ้อกันคลิปหน้าครับพี่น้องครับ ขอให้ผู้ที่มารับชม ผู้ที่มากดซับสไครบ์ ผู้ที่มากดติดตาม สุขภาพร่างกายแข็งแรง ปราศจากโรคภัยไข้เจ็บ อายุยืนยาว เฮงๆ รวยๆ เด้อพี่น้องเด้อ สวัสดีครับผม